เดี๋ยวเราเนี่ยไล่เนี่ยเราปืนมันเหมือนไม่ได้เลยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวผมผมดูก่อนผม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวผมผมดูก่อนผม
ตีดีมีแต่ตี ใจซื้อโซเชียลโดยความระมัดระวัง ต้องเป็นเนี่ยก็มีจ้าชี เดี๋ยวเราเนี่ยไล่เนี่ยเราปืนมันเหมือนไม่ได้เลยนะ ตีดีมีแต่ตี ใจซื้อโซเชียลโดยความระมัดระวัง ต้องเป็นเนี่ยก็มีจ้าชี สวัสดีครับ
ลองเข้าไป
สวัสดีครับ อ่าแล้วแล้วโทรมาหาผมเนี่ยต้องการอะไรครับ
ต้องการอะไรก็มาเอามือมาครับ ต้องการผมคืนสิมันเอาเงินผมไปแล้ว
คุณคือ คุณคือใครคุณคือใครคุณคือใคร คุณเป็นใคร เจ้าหนี้คุณคุณชื่อคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ผมชื่อสมชาย
ฮะ
ผมชื่อสมชาย
สมชายนามสกุลอะไร
แล้วคุณผม ลืมแล้วครับ
ฮะ
ไม่ผมบอกว่าลืมแล้วครับ
อ่าแล้วคุณอะไรคุณลืมนามสกุลเหรอบ้านเลขที่ลืมไหม
ลืมครับลืมครับ
อ๋อลืมทั้งนามสกุลทั้งบ้านเลขที่แคทอยู่ที่ไหนกูกูแคทเนี่ย
บริษัทนี้อยู่ที่ไหนอะ
ลาดพร้าวเหรอ แล้วคุณคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรอ่ะนี่เบอร์คุณไหมเนี่ย
นี่เบอร์ผมครับ
เบอร์คุณเหรอ
เรียนไหมครับ ใช่ครับใช่
เออแล้วคุณจะโทรมาหาผมเพื่ออะไรอ่ะ คุณโทร
ผมต้องการเงินผมคืนครับ
อ๋อแล้วแล้วใครเอาของคุณไปอ่ะ
อ่านางสาวอรนุช
อ่าแล้วก็แล้วก็เป็นอ่าแล้วก็เป็นอะไรกับผมอ่ะ
ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าถ้าติดต่อผมไม่ได้ติดต่อสารวัตรวิโรจน์อ่ะมันเขียนแบบนี้มันบอก
อ๋อก็คุณมาเอาที่มาเอาที่หาดใหญ่เนี่ยผมอยู่หาดใหญ่มาเอาที่ มาเอาที่หาดใหญ่มา
ใช่เหรอ
เออมามามาเอาที่หาดใหญ่มาขึ้นเครื่องบินมาเลย
ผมอยู่ครับผมอยู่ลาดพร้าวเองอ่ะ
เออมามาหาดใหญ่เลยมาเลย
นั่งรถไฟมาเลย
ขึ้นเครื่องมาเลย
นี่คุณไปหาคุณไปหาไอ้นี่ก่อนมันบอกว่า คุณน่ะเย็บมันยังไม่ได้ตังค์มันไม่ใช่หรอ นางสาวอรนุชนะ อง
บ้าบ้า
องมาลีนะนี่นะหมู่ที่ ที่อยู่นะแปดทับห้าสามนะ หนึ่งแปด
แล้วไงแล้ว แล้วไงแล้วไง
แล้วไงล่ะมันเอาตังค์ผมไปอ่ะตอนนี้มันเอาเบอร์สารวัตรให้ผมอ่ะเนี่ยมันบอกว่า อยากได้ก็ไปโกงมาที่ประกาศมึงแย่ดิกูแล้วมันไม่ให้ตังค์กูมันบอกแบบนี้
แล้วคุณรู้ไหมว่าผมเป็นสารวัตร
เอามันบอกเองผมจะรู้ได้ไงมันบอกผมเองสารวัตรอะไรนะเดี๋ยวผมอ่านชื่อให้ฟังอีกทีไหมเอาไหม
เออเอาเอาบอกมาบอกมา
เออ สารวัตรอะไรนะตอนนี้ ชื่อทำไมอ่านยากจังเนี่ยสารวัตรเนี่ย
เอาว่ามาว่ามา
รอแป๊บดีรอฟังนี่สารวัตรอะไรนะ สารวัตรวิโรจน์ใช่ไหม คุณวิโรจน์
ไม่รู้เออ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 เอามาเอามาบอกมาบอกมา
สารวัตรวิโรจน์ใช่ไหม
ถูกต้อง
เบอร์เขาอ่ะศูนย์เก้าสามเจ็ดสาม
เอาแล้วคุณจะว่ายังไงคุณว่ายังไง
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเอา
ผมบอกเบอร์เขาเขาไม่จดเหรอเนี่ยสารวัตร
เอาคุณว่ายังไงบอกมา
อุ้ยแป๊บนะครับ
หืม เอาว่างกูแล้ว
เอาไม่
ไปดูในไลน์คุณก่อนสิอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะไปดูหน่อยดิ
อะไรคุณมั่วยังเนี่ย
อ้าวในไลน์ของคุณอ่ะผมแอดไลน์คุณไปแล้วไปดูเอาเองดิ
แล้วส่งอะไรมา
เอาส่งอะไรล่ะก็ไปดูเอาดิเอาไม่มีปัญญาดูหรอครับ
นี่เราเราเราคนไทยไหมเนี่ยพูดเหมือนเหมือนเหมือนต่างด้าวนะ
อ่าผมผมไม่ใช่ต่างด้าวครับคนจีนนี่เขาเรียกต่างด้าวไหมคนจีนนี่เขาเรียกต่างด้าวไหม
คนต่างไปไปหลอกเอาแล้วแล้วทำไมไปหลอกเอาเอาเงินคนไทยอ่ะ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมคนไทยต้องพูดว่าคนต่างด้าวด้วยครับคนจีนเนี่ย คนจีนนี่เขาไม่พูดว่านักท่องเที่ยวหรอ
เออคุณนี่มันต่างด้าวเนี่ยคุณพูดไม่ชัดเนี่ย
ต่างด้าว ต่างด้าวเขามีพาสปอร์ตที่ต่างด้วยเหรอ
อืม
ประเทศไหนวะ
ทำไมพูดไม่ชัดอ่ะ
อยากรู้จัง เอาไม่อยากไม่อยากพูดชัดอะครับ เพราะคนไทยคนไทยมันขี้โกงอะครับ เอาเงินผมไปตอนเขาเก็บเขาไม่เขาบอกให้โอนขึ้นก็ไม่โอน เออ ชีวิตคนไทยนี่จนจังอะประยุทธ์ประยุทธ์ ประยุทธ์ประยุทธ์อะไรอะไรดีเอาอะไรดี ให้ตอบอะไรดีประยุทธ์อะไรดี เห็นไหมเห็นหรือยังครับ ไหนเนี่ย ปัตตานีที่จังหวัดปัตตานี ปัตตานีรู้จักไห
ขอบัญชีเลยไอ้ล็อกใช่ไหม
ดีมันอยู่กับตาเมียว่าไงเหรอ
ก็เลยบัญชี
นั่น
บอกที่
คุณมาบ้าบ้ากูไว้ มันเชิงว่า มา คือมากู้คืออะไรไงว่าบอกว่าได้เบอร์มาจากในโทรศัพท์ของลูกนี่
ครับ
ซึ่งแต่โทรมากู้ก็เลยเป็นนั้นนะ
ครับ ก็ฝากไว้ถึงพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปว่าถ้าเกิดเหตุการณ์กรณีแบบนี้
การการอย่าตกใจอย่าไปจะโอนเบียร์ได้ยัง นะ
ครับ เพื่อให้
ก็เป็นการถือว่าอยู่ในในในแก๊งมิจฉาชีพ
ครับ
ตั้งสติให้ได้อย่าจะไปลงทุนอย่าไปตกใจ เรื่อโอนอุ่นแทนเขาไป
ครับ
แต่คงไม่มีใครหรอกว่าเป็น
ครับ
อ่า
ที่เขาโทรมาเนี่ยว่าว่าติดตามว่าทาง
ว่าว่าว่ามันนี่ คนนู้นไปกูเมียมันเลยถึงไอ้ตามมาเดี๋ยวเราเลยว่าเรากำแล้วมาเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อครับอ๋อว่าถ้าว่าเป็นผู้ค้ำ
อ่าแต่กูเอ้
ครับ
ว่ารุ่นไหนล่ะ
อืมโทรข้ามมาทางว่ากี่สายแล้วครับ
หืม
เขาโทรข้ามมากี่สายแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อสายเดียวโทรมาถึงคุยเรารับผิดชอบแทน
ไม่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 รู้ที่ไม่ไม่พูดที่
อ๋อ
ไม่ต้องไปลงกันเลย